เรียกอะไรนะ มันอย่างเริ่มเรื่องนี่นะ โอ้โหเพชรเมืองศรี จะตายอ่ะ อาชีพหลายเลยพี่
ครบยกนี่ยังมั่นใจตัวเองไหม
มั่นใจมากครับ
เพราะ
อาวุธเราแน่นๆกว่าไหม
ว่าถือว่าเราตัวเป็นตัวเดินด้วยใช่ไหม
ผมเดินด้วย
เดินด้วยทำด้วย
พอ พอพอถอยก็แพ้
เออ
พอเดินก็ไม่ชนะ
<laughs> นี่มันเป็นเส้นอย่างนี้นะ
ไม่รู้ถ้าไม่รู้จะเดินต่อยยังไง
นี่ถ้าเกิดว่ากี้ถ้าถ้าเขาชูมือให้เราได้ได้อาชีพเท่าไหร่ได้คิดว่า
เกือบแสนนะครับ
เกือบแสนนะ
เกือบแสนนะโอ
เกือบเกือบค้รับ
เห็นแล้วเออ
เกือบแสนเหลือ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 ติดพี่เจี๊ยบหมื่นหนึ่ง
เอาเหรอเอาเฮ้ยค่าฝึกซ้อมอ่ะเลย
เป็นไงน้องชาย
ก็เต็มที่แล้วครับวันนี้
พอใจการตัดสินเปล่า
ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับ
ยังไม่พอใจเราคิดว่าเราชนะ
ครับเราเดินด้วยครับ
เราเป็นตัวเดิน ได้อาทิตย์เท่าไหร่น้องชาย อาทิตย์พี่เจี๊ยบให้เท่าไหร่
ชนะก็จะไม่ ห้าหมื่นวันห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ก็เดินกลัวพลาดด้วยครับ
จังหวะมันบีบอะเนาะ
เขารอเขารอเออเขารอเตะโต้แข้งซ้ายอยู่แล้ว มันเราเป็นเลทเราเป็นต่อเยอะต่อยยาก
สามหนึ่งสี่หนึ่งแต่ถ้าเป็นรองถ้าเป็นรองอ่ะ
อ๋อกลาย
ลองมันแน่ครับ
มันแน่โอเค อ่าชี้ยันครับเบิร์ดเสมอไหนเสมอกันมีแดงมีมีชี้แดงชี้น้ำเงิน
ไฟหน้าถ้าแก้มือถ้าต่อยใหม่ก็ขอร้อยสามสามร้อยสี่
ร้อยสามสามสามร้อยสามสี่
ร้อยสามสาม
ฝากแฟนคลับเลยฝากแฟนคลับเลย
ใช่เพราะเวทเขาเราต่อยร้อยสามสามสามสี่เองสามสามอ่ะ
ครับพี่พี่มนต์ไทยฝากอะไรเป็นไงบ้างพอใจกับน้องเขา
เอาฝากแฟนคลับเลยติดตามกันต่อ
วันนี้ทำเต็มที่
ไหมวันนี้
พอใจครับพอใจเพราะว่าเขาเขาเขาเป็นตัว
แล้วครับ
หมายได้
เดินคนนี้เขาเขา
ก็
น้องชาย
เชียร์ต่อไปด้วยครับ
ไม่ใช่ส่งเขา
โอเคนี่ครับ
ใช่ไหมเดินเขาก็กลัวน้องมันก็กลัวแพ้หลุดพลาดมา
ก็ต่อยตามคำสั่งเราใช้เดินก็เดิน
ใช่ใช่ใช่ถือว่าโอเคเขาทำหน้าที่ดีครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
แต่ว่าเราเสียเปรียบเวทเขาแค่นั้นเองเราต่อยร้อยสามสาม
อ่ะเพชรเมืองศรีมีอะไรฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ก็วันนี้ผมทำเต็มที่แล้วครับก็ไฟหน้าว่ากันใหม่ครับ
อ่าฝากแฟนมวย
โอเคก็เป็นกำลังใจให้นะ
โอเคครับ
ครับผมครับ
น้องชาย
โอเคครับน้องชายสู้ๆ
อ่ะนี่ฮะเพชรเมืองศรีบอกว่าไฟหน้าถ้าต่อยนะก็คือร้อยสามสามร้อยสามสี่
แฟนเมืองศรีเขามาร้อย
นะ อ่ะไปดูไปดูเจ้า เอ่อไผ่แดงแป๊ะสายสี่หน่อยฮะ
เหลือ
เพราะเรายกเขาเป็นมวย
เหลื่อมเหลื่อม เออเหลื่อมเหลื่อมเหลื่อมเล็กน้อยนะ
เป็นมวยขยันด้วยออกอาวุธได้แล้วก็จริงๆแล้วน่าจะให้เครดิตมวยรองขึ้นมาเป็นรองต้องเยอะแล้วก็
เออ ครับ ใช่สิ
ถ้าถ้าตัดสินให้เป็นแบบเหมือนมีให้มันมีสีสันแล้วก็ให้มันคน
อ่ะ
มี
ครับ
ติดตามอะนะก็ต้องต้อง
ขึ้นมาก็หลายหนึ่งแล้วนี่
เป็นรองเยอะทั้งนั้นที่ไม่ได้ไม่มีอะไรเลยเขามั่นใจว่าทางนู้นเหนือกว่าเยอะ
เออ เออครับ
แต่ว่าเราของเราก็เตรียมมาดีผมบอกเลยวันนี้วันนี้กินเรายากแต่ว่า
ครับ ครับผม
เด็กต่อยได้ขนาดนี้ผมก็เออดีใจแต่ว่าผลการตัดสินก็แย้งนิดนึงผมดูแล้วไม่น่าถึงกับเสมอ
ครับผม
จริงๆแล้วน่าจะชนะเพราะว่าเซียนส่วนใหญ่เขาก็เห็นว่าเราชนะ
ครับ ครับผม
ครับ
เอาละเอายังไงหนุ่มโอ้โหพลาดเงินแสน
ครบยกยังมั่นใจไหมไผ่แดง
มั่นใจครับ
เพราะเราถือว่าเรา
ตอนจับนายกสี่ผมก็ตีตัวเดียว
ลูกออกทำอะไรเราเราชัดเจนลูกแข็งแรงลูกหนักเราเราเรามีใช่ไหม แม่แต่กรรมการตัดสินแบบนี้ก็
วงในเรากดตีอยู่ตัวเดียวมวย
เอ อ
กดแขนไล่แขนอยู่
ทำอะไรไม่ได้ลูก
เสียอารมณ์ไหมเสียอารมณ์ไหม เสียมากไหม
วันนี้วันนี้ถ้าสมมติว่าชนะมานี่ได้อาฉีดประมาณเท่าไหร่ได้น้อง
สองแสนว่า
สองแสนกว่า
โอ้โหสองแสนกว่าโอ้โหหายไปกับตาเลย
ครับ
เกิดเลยตั้งตัวได้อะสอง
ครับ มวยผมเข้าใจว่าว่าเขา กินไปทางเสือนิดนึง
อ่ะโอเค
เราต้องเข้าใจเขาว่าไม่เป็นไรเรา
บรรยากาศบรรยากาศ
บรรยากาศเราดูแล้วจริงๆเราดูเราได้เปรียบแต่ต่อยเสร็จนี่ราคามันก็ยันไปยันมาน่ะเราเข้าใจว่า
เออมัน ครับผม ครับ
ฝ่ายตัวเงินอยู่ฝั่งไหนก็ก็มัน
อืมอืม
ก่อนชูมือนี่อาจจะใบแดงสองหนึ่งหรือมาเหมอเหมอเงินอะไรไม่มันไปมันไปมามา
โอกาส ใช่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 ต่างคนต่างต่างคนต่างเล่นก็ต่างคนต่างบวกกันไปบวกกันมา
อ่า ก่อนชูมือ ครับผมเอา
เข้าใจ
ไปแดง
ไผ่แดงฝากติดตามหน่อยครับ
ฝากอะไรติดตามกันต่อไปสู้ๆน้องชาย
ฝากติดตามต่อไปครับ
วันนี้ร่างกายปึ๊กนะ โอเค
บอกแล้ว
รอบรอบหน้าถ้าเขาคอแก้มือร้อยเท่าไหร่เขาบอก
เข้าเวรนี้แหละครับ
ร้อยสามสามเขาบอกประมาณร้อยสามสามไม่ได้มั้ง
ใช่ครับ
ต่ำสุดได้เท่าไหร่น้อง
ผมประมาณสามสี่สามห้า
อ๋อร้อยสามสามไม่ได้นะสามสามไม่ได้นะ
สามสี่น่าจะต่อยได้สามสี่อีกน่าจะไฟหน้าอีกรอบนึงจะได้อยู่
โอเคเอาว่ากันใหม่น้องถือว่าไม่แพ้โอเคสวัสดีครับผม
โอเคก็เป็นกำลังใจให้นะครับน้องชาย บอกแล้วไผ่แดงวันนี้